สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหญิงดาพาชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
สวัสดีครับ ไปโคราชด้วยกันนะครับ เดินทางแล้วครับผม หิว ถึงหม่ำเมืองพลแล้วครับ บรบือ บอแมนครับ มาจากขอนแก่นไม่ได้ผ่านบรบือครับผม ก็ มาบันแหดบันไพเมืองพล เนาะเส้นตรงมิตรภาพถนนหมายเลขสองเลยครับ สวัสดีพี่หวานเมืองครับ หนึ่งพันแปดร้อยวันนี้วันอาทิตย์ไหมครับ วันอาทิตย์วันหยุด ครับ อากาศดี ใครที่ได้นอนอยู่บ้านไม่ได้ไปทำงานก็คงแบบ ฟินกับบรรยากาศ หนานอนเว้นสำหรับช่วงนี้นะครับ เพราะว่าพายุเข้า เห็นบอกว่า กรมอุตุบอกพายุจะเข้าอีกสิบเก้าลูกนะครับ สิบ่ท่วมเมิดบ่ แต่นี่สารคามก็ท่วมเพราะแห้งนะ น้ำชีเริ่มขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ น้ำ ที่แก่งเลิงจานนะครับ อยู่แถวบ้านน้ำก็เริ่มขึ้นแล้ว ดีที่ผม ปีนี้ไม่ได้ทำนานะครับ ปีที่แล้วทำนา ปีที่แล้วทำนาน้ำท่วม เหลือข้าวอยู่ แต่ว่าข้าวก็ขายไม่ได้ แต่ก็เหลือไว้กินครับไว้เลี้ยงลูกน้อง อ๋อยังเป็นเกษตรกรอยู่ครับ กำลังไปโคราชครับ พี่น้องโคราชนะฮะวันนี้เราเจอกันช่วงบ่ายสามโมงนะครับ เป็นต้นไปนะฮะที่ชั้นหนึ่ง ฝั่งเซ็นทรัลนะครับ ฝั่งเซ็น